เออ ทำร้ายใบบัวเนาะ ใบบัวบอกว่าฉันผิดอะไรพี่ Teddy Teddy ครับ ฉันผิดอะไร Teddy ทำร้ายฉันทำไม ฮะ ทำร้ายฉันทำไมอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ เธอทำร้ายฉันทำไม โอ้ยเนาะ เธอทำร้ายฉันทำไม เธอหงุดหงิดอะไรนะ เฮ้ย เอา เอาที่สบายใจเลยครับ ที่สบายใจเลยครับ อยู่เฉยๆ ก็โดนทำร้าย หงุดหงิดอะเนาะ อ่ะ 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 เอาที่สบายใจเลยครับ Teddy เอาที่สบายใจเลย อยากทำอะไรทำไปเลย เต็มที่เลย เออ ต่อด้วยลูกอ๊อด เออ เอากินน้ำขี้ลูกอ๊อด เอาดิ หาลูกอ๊อดต่อ เออ เอา เออ เอา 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 เป็นยังไง เป็นยังไง ฮะ เออ กระโดดไม่ข้ามอีก เอา เออ เอา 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 เอา